เราถูกประเมินตามตัวชี้วัด ITA Online เนี่ยอยู่ในลำดับที่ 223 เราจะมีการวางแผนอย่างไรที่ทำให้เขตพื้นที่เราเนี่ยยกระดับ เราคาดหวังว่าเราน่าจะอยู่สักประมาณ100ต้นๆ
เราจึงเดินเรื่องระบบตัวชี้วัดของ ITA แล้วเราต้องมาตีโจทย์ที่เขาให้ในการทำ ITA นั้นมันมีกี่หัวข้อ แต่ละหัวข้อต้องทำความเข้าใจกับมันยังไง เราจะเปลี่ยนบทบาทจากที่คำว่าเขตพื้นที่มาบริหารแบบครอบครัว หลังจากที่เข้าใจแล้วนะก็มาตกลงร่วมกันว่าเราจะเดินกันไปทิศทางไหน เพราะพวกเราไม่ใช่ใครคือครอบครัวสพม2แต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีอยู่เรื่องหนึ่งต้องแสดงความจริงใจในการเป็นพ่อ ต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมให้ลูกๆไว้วางใจ ต้องมีธรรมาภิบาลในหัวใจโดยไม่ต้องเอาหลักเกณฑ์อะไรมาพูดหรอก พ่อต้องทำเป็นตัวอย่าง
เส้นทางและความหวังของครอบครัวสุจริต ทั้งสำนักงานเขตและโรงเรียนในสังกัดที่มีศรัทธาและเป้าหมาย พร้อมก้าวสู่การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินการภาครัฐ ITA ตั้งมั่นเป็นเขตสุจริตต้นแบบสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนไม่สิ้นสุด
เราได้มีการบริหารจัดการโดยเรามีหลักการเรื่องของความโปร่งใส สุจริตตรวจสอบได้และมีความยั่งยืนนะคะ ทีมงานของกลุ่มงานบริหารงานบุคคลได้ตระหนักและก็ใส่ใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องย้าย เรื่องการขอเลื่อนวิทยาฐานะและเรื่องอื่นๆ
การนำตัวชี้วัดมาปฏิบัตินะคะ ฝ่ายบริหารจะมอบให้กลุ่มในการซึ่งเป็นเจ้าภาพเชิญบุคลากรที่เกี่ยวข้องประชุม เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้รับผิดชอบตัว ITA Online เนี่ยหนึ่งท่านจะเป็นผู้กำกับตัวชี้วัดตัวนี้นะคะ แล้วก็เชิญบุคลากรของทุกกลุ่มมาประชุมรับฟังนโยบาย โดยมีทางกลุ่มในการจะเป็นผู้กำกับตัวชี้วัดในแต่ละตัว เพื่อให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
อันดับแรกสิ่งที่ต้องทำคือ 1 เราต้อง set mindset ของบุคลากรของเขตเราก่อน เพื่อให้เขามีความรู้ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ ส่วนการขับเคลื่อนงานระบบงานเราก็จะมีการตรวจสอบการทำงาน โดยจะมีการตรวจสอบจากตสน.และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานผ่านฝ่ายแผนงาน
ในการจัดทำทุกครั้งเนี่ยครับเรามีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะทำงานของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยท่านผู้บริหารการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต2นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราได้เชิญผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับการจัดทำแผนเนี่ยเข้าร่วมเป็นคณะทำงานด้วยเราจะต้องสร้างความเสมอภาคให้กับนักเรียนทุกคนนะครับได้มีโอกาสที่จะได้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน
ของตรวจสอบภายในเนี่ยมีอัตรากำลังเนี่ยเพียงแค่2คนเท่านั้น ใน2คนที่มีอยู่เนี่ยจะตรวจงานทุกชนิดได้ทั้งหมด จะโคกันตลอดว่าใครตรวจงานอะไร รวมทั้งบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่างานของหน่วยตรวจสอบภายในอาจจะต้องออกไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็จะต้องมีตัวช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนจะถูกแต่งตั้งเป็นคณะทำงานหรือกรรมการร่วมด้วย
ทางฝ่ายนิติการเนี่ยคือจะรับเรื่องอยู่เบื้องหลังและบางคนเนี่ยต้องยอมรับว่าปัญหาที่เข้ามาไม่ใช่ปัญหากฎหมายแต่เป็นปัญหาเรื่องใจอย่างเช่นหลักกฎหมายข้อหนึ่งเนี้ยคนนี้พูดอีกอย่างคนนี้พูดอีกอย่างแล้วตรงกลางมันคือตรงไหนเราจะสื่อสารอธิบายพยายามใช้ภาษาที่ง่ายให้คุณครูเขาเข้าใจได้
ในการประเมินของ ITA เนี่ยเริ่มแรกคือการสร้างความตระหนักแล้วก็ทำงานให้เป็นระบบ การประเมินพวกนี้จะมีตัวชี้วัดกำกับ 10 ตัวชี้วัด 86 ประเด็น เพราะฉะนั้นการทำงานจึงยากตรงที่ว่าทำอย่างไรถึงจะให้ทุกองค์กรที่เราเรียกว่า stakeholder ต่างๆเข้ามาประเมิน ก็เลยอาศัยหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
ทุกอุปสรรค ทุกปัญหา ทุกเงื่อนไขนำเข้าสู่การวิเคราะห์อย่างใส่ใจ ถูกปรับเปลี่ยนสู่การพัฒนา แก้ไข ประยุกต์ ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานอย่างเป็นทีม พัฒนา และบูรณาการสู่การแก้ไข ให้มีประสิทธิภาพจากความเข้าใจในปัญหาอย่างแท้จริง
เราจะมีลักษณะเป็นการบูรณาการให้ทุกภาคส่วนทุกกลุ่มงานมีส่วนในการร่วมพัฒนาสำนักงานเขตเรา โดยที่การทำงานของเราจะไม่อยู่กับผู้เดียว จะไม่อยู่กับกลุ่มงานเดียว เราจะมีการช่วยเหลือกัน มีการวางแผนร่วมกัน
ผู้รับการตรวจเนี่ยหรือหน่วยรับตรวจเนี่ยจะทราบว่างานของเขาเนี่ยจะถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็จะแนะนำนะคะ แล้วก็มีการสอนโดยการโคชชิ่งโดยใกล้ชิดกับผู้ปฏิบัติงาน ในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของการให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นในระดับสำนักงานเขต หรือว่าในระดับสถานศึกษามีปัญหา เขาก็จะมาขอคำปรึกษาเพื่อขอข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาต่างๆ
เราเป็นหน่วยงานราชการแล้วเราเองเราก็เป็นข้าราชการนะการให้บริการแล้วก็ความสบายใจของผู้ที่เขามารับบริการเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายแต่เรามีหน้าที่ที่จะแปลภาษากฎหมายที่มันเข้าใจยากๆค่ะให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายเป็นเรื่องของการสื่อสารให้เขาเนี่ยปฏิบัติตามระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆพวกนี้ค่ะที่มีมาให้มันถูกต้อง
จะมีอยู่1ตัวชี้วัดก็คือตัวชี้วัดที่ 9 ซึ่งจะเป็นการนำเสนอออกสู่สาธารณะที่เราเรียกว่า OIT ก็คือ Open Data ซึ่งตรงนี้ถามว่าหนักใจไหมก็ไม่หนักใจ เพราะว่าเป็นการเปิดข้อมูลให้สาธารณะรับทราบในความโปร่งใสของโรงเรียน ก็สามารถทำได้ดี เนื่องจากเราได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครองด้วยค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของเขตเรานะคะ ที่เราสามารถยกระดับอยู่ในระดับ AA ถามว่าณตรงนี้เนี่ย เมื่อเราไปที่ไหน ทุกเขตพื้นที่หรือหลายหลายเขตพื้นที่จะขอมาศึกษาดูงานในส่วนของสพม2เขาถามว่าสพม2ทำอย่างไร เราถึงได้มีการยกระดับได้ในระดับก้าวกระโดดเช่นนั้น เราก็จะตอบไปว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของตัวบุคลากรของเรา ซึ่งเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องมา
สุดท้ายแล้วนั่นก็คือสพม2ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยสนับสนุนให้โรงเรียนนะครับในการยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมศึกษาของทั้ง 52 โรงเรียนนะครับให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะครับเพื่อความโปร่งใสและความเท่าเทียมของนักเรียนทุกๆคน
สิ่งที่สพม2ประสบความสำเร็จในเรื่องของเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตนะคะจะเป็นเรื่องของการจัดการในเรื่องของการวางระบบในทุกๆเรื่องซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนโดยภารกิจเราเลยก็คือเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของสพม2เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าโครงการนี้จะส่งผลให้เขตสพม2ของเรานะครับได้ ITA ขึ้นมาเป็นลำดับที่ 26 ขอบคุณกับโรงเรียนที่นำร่องโรงเรียนที่เป็นต้นแบบโรงเรียนที่พวกเราทั้งหมดรวม 52 โรงเรียนจนกระทั่งวันนี้ผมว่าเขต 2 ของพวกเราเป็นเขตที่โรงเรียนมีความสุจริต มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้และที่สำคัญที่สุดครับผมว่าโครงการนี้พวกเราจะทำให้ยั่งยืนต่อไปได้ด้วยฝีมือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกคนนะผมถือโอกาสนี้ขอบคุณพวกเราทุกคนครับ
การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเขตสุจริตโรงเรียนสุจริตเนี่ยสิ่งแรกก็คือให้ความสำคัญกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือ ITA เขตมีการประเมินต่อเนื่องมาหลายปีนะครับซึ่งโครงการเขตสุจริตหรือโรงเรียนสุจริตจะเป็นการเตรียมพร้อมบริบทในการที่จะส่งต่อตัวเนื้อหาสาระเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติครับ
และนี่คือสังคมการทำงานของครอบครัวสุจริต ต้นแบบแห่งความสุจริต ต้นแบบแห่งความโปร่งใส ต้นแบบของการตรวจสอบได้ และหัวใจฟันเฟืองสุจริตสพม2แห่งนี้ จะร่วมหมุนพร้อมสู่การขับเคลื่อนทุกภารกิจอย่างเป็นระบบพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุด สู่ความเท่าเทียม และมาตรฐานเดียวกันด้านการศึกษา เข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมการศึกษาใหม่อย่างยั่งยืน